สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำคาร์บอนลายหินอ่อนสีน้ำเงินม่วงนะครับหรือที่เรียกกันว่าลายฟอสนะครับเพื่อนๆส่วนชิ้นงานที่ผมใช้ทำก็จะเป็นแก้วเยติสามสิบออนซ์นะครับโดยในคลิปนี้นะครับผมจะบอกวิธีการทำทุกขั้นตอนแบบละเอียดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆดูจบก็สามารถทำตามได้แน่นอนนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวก่อนนะครับโดยใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบนะครับใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ เพื่อนๆทำการขัดเปิดผิวเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นพื้นสีดำได้เลยนะครับโดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้วยี่สิบกรัมบวกกับแม่สีดำบวกกับ hard อีก สองถึงสาม หยดนะครับในการทาเรซินชั้นพื้นสีดำนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการทาบางๆให้ทั่วชิ้นงานได้เลยนะครับชั้นพื้นสีดำเพื่อนๆไม่ต้องทาหนานะครับเพราะว่าถ้าทาหนานะครับจะทำให้เรซินนะครับมีโอกาสเกิดการหยดย้อยนะครับและผิวของชิ้นงานก็จะไม่เรียบนั่นเองนะครับ เมื่อเพื่อนนะครับทำการทาชั้นพื้นสีดำเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นพื้นสีดำกันนะครับก็ตอนนี้นะครับเรซินแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้วยี่สิบกรัมบวกกับ hard อีก สองถึงสาม หยดนะครับในการทาเรซินชั้นกาวนะครับก็จะใช้หลักการเดียวกับการทาชั้นพื้นสีดำเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการทาบางๆนะครับให้ทั่วชิ้นงานได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ โอเคครับในระหว่างที่เรากำลังรอให้เรซินพร้อมเป็นกาวนะครับในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการตัดเศษผ้าคาร์บอนกันนะครับเพื่อนๆโดยผ้าคาร์บอนที่ผมนำมาตัดเพื่อที่จะทำคาร์บอนลายหินอ่อนนะครับก็จะเป็นผ้าคาร์บอนลาย เอฟ วัน หกมิลนะครับเพื่อนๆส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้ตัดผ้าคาร์บอนนะครับก็จะมีสามอย่างหลักๆนะครับก็จะเป็นแผ่นรองตัดไม้บรรทัดเหล็กและก็คัตเตอร์โรตารี่นะครับเมื่อเพื่อนทำการตัดผ้าคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้เศษผ้าเป็นลักษณะนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆค่อยๆดึงเศษผ้าแยกออกจากกันได้เลยนะครับในส่วนของเศษผ้าคาร์บอนที่ติดกับกระดาษกาวหรือตรงบริเวณขอบผ้าคาร์บอนนะครับ เราก็จะขัดแยกหรือขัดทิ้งออกไปเลยนะครับ และเศษผ้าที่เหลือส่วนนี้นะครับเราก็จะนำไปทำคาร์บอนลายหินอ่อนนะครับเพื่อนๆก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตัดเตรียมเศษผ้าคาร์บอนและเดี๋ยวเราไปเจอกันขั้นตอนเช็คชั้นกาวนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คชั้นกาวกันนะครับถ้าเรซินนะครับยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วนะครับก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาวนะครับเพื่อนๆสามารถโรยเศษผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะโรยเศษผ้าคาร์บอนนะครับเพื่อนๆผมก็จะนำฟอยล์สีม่วงและสีน้ำเงินนะครับมาทำการโรยบนแก้วก่อนนะครับแล้วถึงจะนำเศษผ้าคาร์บอนที่เราได้ทำการตัดเตรียมไว้นะครับมาทำการติดทับอีกทีนะครับ ในส่วนของฟอยล์นะครับผมจะใช้สีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับโดยจะเริ่มโรยสีม่วงลงไปก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับก็เริ่มโรยสีน้ำเงินนะครับตามลงไปนะครับเพื่อทำการไล่โทนสีนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการโรยฟอยล์สีม่วงและสีน้ำเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนำเศษผ้าคาร์บอนนะครับ ที่เพื่อนๆได้ทำการตัดเตรียมไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกมาทำการติดลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ โดยในขั้นตอนนี้นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะใช้วิธีการติดเศษผ้าคาร์บอนนะครับ ทีละแผ่นหรือทีละเส้นนะครับ ข้อดีของการติดทีละแผ่นหรือทีละเส้นแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถโฟกัสได้นะครับว่าต้องการให้ลายคาร์บอนของเราเนี่ยเรียงไปเป็นแนวไหนหรือแบบไหนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ค่อยๆเรียงเศษผ้าคาร์บอนแบบนี้ให้ทั่วชิ้นงานได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการติดเศษผ้าคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว สี่สิบ กรัม บวกกับ hard อีก สี่ถึงห้า หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้วิธีการแตะเรซินนะครับ ลงไปที่เศษผ้าคาร์บอนก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้วิธีการทานะครับ เศษผ้าคาร์บอนจะยุ่ยทันทีเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการทิ้งชิ้นงานไว้อีก สี่ถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นที่หนึ่งกันนะครับ ก็เรซินชั้นที่หนึ่งแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ในระหว่างที่ผมกำลังรอให้เรซินชั้นที่หนึ่งแห้งนะครับ ผมก็ได้นำแผ่นพลาสติกนะครับ มาทำการติดตรงบริเวณขอบของชิ้นงานนะครับ เพื่อต้องการกดเศษผ้าคาร์บอนตรงบริเวณขอบของชิ้นงานให้แนบสนิทมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเพื่อนแกะแผ่นพลาสติกออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่สี่ต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว สี่สิบ กรัม บวกกับโมโนสไตรีนสองกรัม บวกกับ hard อีก สี่ถึงห้า หยดนะครับ ในส่วนของการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่สี่นะครับ เพื่อนๆสามารถทาหนาได้เลยนะครับ โดยระยะเวลาห่างในการทาแต่ละชั้นนะครับ เราจะเว้นระยะเวลาห่างชั้นละหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาแบบนี้เหมือนเดิมวนไปให้ครบสี่ชั้นนะครับ เมื่อเพื่อนทาครบสี่ชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็ได้ทำการทาเรซินครบสี่ชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เรซินแห้งสนิทเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการตัดเจียเรซินและเศษผ้าคาร์บอนส่วนเกินออกได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการตัดเจียเรซินและเศษผ้าส่วนเกินตรงบริเวณขอบของชิ้นงานออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานนะครับไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ ตรงบริเวณขอบของชิ้นงานหรือปากแก้วนะครับ ได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีขาวให้ทั่วผิวของชิ้นงานได้เลยนะครับ โดยสเปรย์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นสเปรย์สีขาวเงาธรรมดานะครับ ยี่ห้อ เอ ที เอ็ม นะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีขาวลงบนชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทิ้งสีขาวไว้ให้แห้งสนิทนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเช็คสีขาวกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ สีขาวแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการขัดผิวชิ้นงานด้วยกระดาษทรายได้เลยนะครับ ในส่วนของการขัดกระดาษทรายชั้นที่สี่นะครับ ผมจะใช้วิธีการขัดสองขั้นตอนนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะใช้วิธีการขัดแห้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยใช้เครื่องขัด กระดาษทรายที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เบอร์ หกสิบ นะครับเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนใช้วิธีการขัดแห้งแบบนี้ไปให้ทั่วชิ้นงานนะครับ จนฝ้าสีขาวจะหลุดออกเกือบหมดนะครับ ต่อจากนั้นขั้นตอนที่สอง ผมจะใช้วิธีการขัดน้ำอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยใช้วิธีการขัดมือ กระดาษทรายที่ใช้ขัดก็จะใช้เบอร์ แปดสิบ นะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการขัดกระดาษทรายและทำความสะอาดชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ สเปรย์สีขาวที่เราได้พ่นเอาไว้ก็จะหลุดออกหมดเลยนะครับ และผิวของชิ้นงานของเรานะครับ ก็จะกลับมาเรียบนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่ห้าถึงชั้นที่เจ็ดต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว สี่สิบ กรัม บวกกับโมโนสไตรีน สอง กรัม บวกกับฮาร์ดอีก สี่ถึงห้า หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่ห้าถึงชั้นที่เจ็ดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ สามารถทาแบบหนาได้เลยนะครับ โดยระยะเวลาห่างในการทาแต่ละชั้นนะครับ ก็ชั้นละหนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อทาครบเจ็ดชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการทาเรซินครบเจ็ดชั้นเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เรซินแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการตัดเจียเรซินส่วนเกินตรงบริเวณขอบของชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนนะครับทำการตัดเจียเรซินส่วนเกินตรงบริเวณขอบของชิ้นงานหรือตรงบริเวณปากแก้วออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆนะครับนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ ตรงบริเวณขอบของชิ้นงานหรือปากแก้วนะครับ ได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นสเปรย์สีดำนะครับ ลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ โดยสเปรย์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นสเปรย์สีดำเงานะครับ ยี่ห้อ เอ ที เอ็ม ครับ ก็เหตุผลนะครับที่ผมพ่นสเปรย์สีดำลงไปบนชิ้นงานนะครับ หนึ่ง เพื่อต้องการเก็บขอบของชิ้นงานให้เป็นสีดำนะครับ สอง เพื่อต้องการให้ขัดกระดาษทรายปรับผิวให้เรียบได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเพื่อนทำการพ่นสเปรย์สีดำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ทำการทิ้งสีดำไว้ให้แห้งสนิทนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเช็คสีดำกันนะครับ ก็ตอนนี้สีดำแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวให้เรียบได้เลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ กระดาษทรายที่ใช้ขัดนะครับ ก็จะมีเบอร์ แปดสิบ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็เบอร์พันนะครับ ให้เพื่อนๆไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดนะครับ เมื่อเพื่อนๆขัดกระดาษทรายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงาครับ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นบางๆสองรอบนะครับ โดยแต่ละรอบนะครับจะเว้นระยะเวลาห่างรอบละสิบนาทีนะครับ เมื่อเพื่อนๆพ่นครบสองรอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทิ้งชิ้นงานอีก เจ็ดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเงาแบบนี้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการทำแก้วเยติลายหินอ่อนสีน้ำเงินม่วงนะครับ โอเคครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางนะครับในการทำคาร์บอนลายหินอ่อนได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจจุดไหนก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทันทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ